สวัสดีครับนะครับ สวัสดี FC ผู้ติดตามช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ มื้อนี้ครับพี่น้องนะครับ สิพามาเบิงนะครับ การเฮ็ดเกษตรนะครับ การทำเกษตรยังไงนะครับ ในพื้นที่ที่มีจำกัดนะครับ พี่น้องนะครับ ก็ปลูกได้ทุกอย่างนะครับ เนี่ยดูครับมีข่านี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตะไคร้นะครับ เป็นตะไคร้นะครับ แล้วก็จะมีบ่อปลานะครับ พี่น้องนะครับ เนี่ยบ่อปลา เนี่ยไม่จำเป็นนะครับ พี่น้องสิว่าสิ ทำเป็นโคกหนองนานะครับ ถ้าทุนเราไม่เยอะนะครับ ถ้าทุนเราไม่เยอะแล้วก็เข้าร่วมโครงการนะครับ พี่น้องขุดบ่อนะครับขุดบ่อแค่ 2,500 นะครับเราก็จะได้บ่อนะครับ ได้บ่อแล้วก็จะมีพื้นที่นะครับ ในการปลูกพืชนะครับ ปลูกพืชก็จะเป็นพวกนะครับนี่นะครับ มีไม้ยืนต้นก็มีนะครับ เป็นมะพร้าวเห็นไหมครับนะมะพร้าวก็มีนะครับ แล้วก็สิมีกล้วยนะครับ กล้วยนี่ปลูกเพื่อนะครับ สร้างความชุ่มชื้นให้กับดินนะครับดูนะครับในน้ำมีปลา นี่ พี่น้องนะครับ บรรยากาศดีครับ แค่นี้นะครับ แค่นี้ก็พอนะครับ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับสำหรับการเฮ็ดเกษตรนะครับ ไม่จำเป็นนะครับว่าต้องลงทุนนะครับ อะไรเยอะแยะนะครับ การทำโคกหนองนานะครับ บางคนพี่น้องเฮ็ดโคกหนองนาก็บ่ได้ประสบความสำเร็จดอกครับพี่น้องนะครับ บางคนที่ประสบความสำเร็จเขาก็มีอย่างว่าเนาะนะครับ มาเบิ่งครับการจัดการพื้นที่เพิ่นนะครับ ตรงนี้เพิ่นใช้พื้นที่อยู่ ไม่ถึงไร่นะครับ น่าจะประมาณ3งานนะครับเนี่ย นะครับ ทำเกษตรนะครับ นี่มีปลูกมะละกอนะครับมะฮุ่งก็มีพี่น้องนี่ครับ นี่โอ้สุดยอดเลยนะครับ นี่เห็นป่ะเพิ่นคุ้มนาดินนะครับ เพื่อรักษาความชื้นชุ่มชื้นนะครับ ให้กับดินนะครับ แล้วก็พวกผักปอดครับพี่น้องนะครับ อันนี้นะครับผักปอดมาคุ้มนาดินไว้นะครับ อันนี้มันย่อยสลายกับกลายเป็นปุ๋ยดีดีขึ้นกันครับพี่น้องนี่ชั้นดีเลยนะครับ ผักตบชวาหรือผักปอดนี่แหละครับ ตรงนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นร่องน้ำครับพี่น้องนี่ มีนักผักบุ้งนะครับ แล้วก็ อันนี้ผักไผ่ไงนะครับผักไผ่ไงบางคนก็สิเอิ้นผักไอ้ กันยังก็ขั้นจ้องกันจ้องประมาณนี้นะครับ นี่ กินกับตำบักหุ่งนะครับ กินกับลาบนะครับแซ่บดีนะครับ ดูครับ มะละกอกำลังสวยดู โอ้ยบักพริกครับ ดูใกล้ๆ นะครับ เบิ่งครับบักพริก เป็นตาอ่อนซ้อนครับ นี่ครับ การทำเกษตรแบบง่ายๆนะครับ แค่มีบ่อนะครับ พื้นที่นะครับ มีคูสระนี่ครับ สำหรับปลูกผัก เนี่ยก็ ไม่ต้องไปลงทุนอะไรเยอะนะครับ นี่นะฮะ ดูพริกกำลังสวยเลยนะครับ ดูบักพริกกำลังงามพี่น้องพามาชมสวนครับมื้อนี้ นะครับ แล้วฝั่งนี้เพิ่นก็สิเป็น พืชผักสวนครัวครับ อันนี้ผักชีลาวนะครับ ชีลาวก็มีนะครับใส่ แกงใส่อ่อมเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่มีผักกวางตุ้งนะครับงามๆเลยครับ อันนี้เพิ่นปลูกแบบอินทรีย์นะครับเนี่ย ลุงเพิ่นปลูกแบบอินทรีย์นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ผักชีโอ้ยผักชีจีนพี่น้องนี่งามคักครับนะ กำลังสวยนะครับ เพิ่นก็สิเก็บผักตบพี่น้องผักตบมาปกหน้าดินไว้นะครับ เนี่ย มาสั่งรักษาความชื้นนะครับให้กับดินแล้วก็เมื่อเวลามันย่อยสลายนะครับ มันก็กลายเป็นปุ๋ย ให้กับพืชเฮาได้นะครับ บรรยากาศได้เลยนะครับ เอาสิย่างมาเบิ่งฝั่งนี้ครับบัดนี้เห็นไหมพี่น้องเพิ่นก็สิปลูกไม้ยืนต้นนะครับ เนี่ยมีมะพร้าวนี่เห็นไหมครับ นี่ไม่จำเป็นต้องไปลงทุนทำโคกหนองนานะครับ เป็นแสนเป็นหมื่นนะครับ เนี่ย เวลาว่างๆเราก็ ทำไปวันละนิดละหน่อยนะครับ มีความสุขนะครับ นี่ฟังนี่นะครับ อันนี้ปลูกอีหยังกับลูกนี่ ปลูกอีหยังแน่ครับนี่
ตรงนี้บ่ทันได้ปลูกหยังปรับที่ไหม
อ๋ออันนี้ปรับที่ไหมครับ พี่น้องครับนี่
เฮ็ดของใส่ไก่
เห็นบอกว่าจำเป็นต้องเฮ็ดโคกหนองนาลงทุนหลายครับนี่ เดี๋ยว เป็นคลองใส่ไก่เนาะนี่ นี่ครับนี่เพิ่นก็สิปลูกผักอ้อมนี่นะครับ เดี๋ยวนะครับ คลิปนี้อาจสิบ่เห็นนั่นท่านได้เห็นนั่นความสวยงามปานใดเดี๋ยวต่อไปเพิ่นเฮ็ดแล้วสิพามาเบิ่ง การเฮ็ดเกษตรครับเนี่ย บ่จำเป็นต้องไปสร้างโคกหนองนาลงทุนได้หลายแสนครับค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อย
เพราะเขาหน้าฝน
มัน
เขาหน้าฝนเราหน้ามัน ที่มันพันได้นะที่ผมไม่
อันนี้กำลังปรับหน้าดินไปปรับที่ใหม่เนาะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็เป็นกล้วยนี่เดี๋ยวต่อไปนี่สิมีแต่ความเขียวแหละหม้องนี้ นี่นะครับต่อไปนี่เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นคลองใส่ไก่แล้วครับหม้องนี้เห็นบ่ เนี่ยเพิ่นเอารถมาดันขึ้นนะครับนี่ นี่ครับ ทำแบบไม่ง่ายนะครับทำเกษตรนะครับเนี่ยทำแบบให้มีความสุขนะครับพี่น้องนี่ครับเบิ่งตัวอย่างแล้วครับ
ปุ๋ยหมักคือกึ่งแปลงผัก
ครับ ตัวนี้ก็สิเป็นหมักอื้อพี่น้องกำลังออกหน่วยครับเบิ่งครับ อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดเป็น คอกปุ๋ยหมักนะครับเป็น คล้ายๆปุ๋ยหมักเต้าดินนะครับมาหมักพวกอินทรีย์วัตถุกับเป็นพวกผักตบนะครับพวก เฟืองพวกหญ้าเนี่ยนี่ครับเพิ่นเอาดินเข้ามาพี่น้อง นี่ครับไปสำหรับปลูกผักครับนี่ครับบ่ต้อง บางครั้งก็ไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากเยอะแยะนะครับ นี่เฮ็ดแบบง่ายๆเพิ่นนะครับ แค่เอาพวก ผักปอดเอาดินนะครับ เอาขี้งัวขี้ควายมานะครับ เดี๋ยวมันสิ หมักในโตของมันไปเองนะครับ เมื่อมีความชื้นมาจากไอ้ความชุ่มชื้นมาจากฝนนะครับ เนี่ย นะครับหม้องนี้ต่อไปเดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งอีกนะครับ ว่าหลังจากที่เพิ่นเฮ็ดแล้วนะครับ มันสิเป็นจั่งใดครับพี่น้องอันนี้ก็เบิ่งภาพ บ่ตอนบ่ทันได้เฮ็ดก่อนนะครับบาดก็สิมาเปรียบเทียบกับช็อตต่อไปนะครับ อาจสิเป็นช่วงฤดูฝนนะครับ เพิ่นก็สิได้ ปลูกต้นไม้ปลูกหยังใส่อีกนะครับ เอานะครับผม คลิปนี้ผมก็สิจบคลิปไปเท่านี้นะครับจั่งใดก็ฝากไอ้กดไลค์กดแชร์นะครับ หรือว่ากดติดตามให้ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับผู้ใดมักเฮ็ดเกษตรแน่นะครับมักความรู้สาระแน่นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กดติดตามไว้ในเด้อครับ เด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ สวัสดีครับ